Hi ทุกคนกลับมาพบกับ Miss P อีกแล้วนะคะ ในช่วงของ Miss P Beauty Talk ค่ะ วันนี้นะคะ Miss P ก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ที่เคยค้างเอาไว้อีก สอง ตัวนะคะ แต่ว่าวันนี้จะรีวิวเพียง หนึ่ง ตัวนะคะ เพราะว่าอีกตัวหนึ่งยังไม่ได้ทดลองใช้เลยนะคะอ่ะมาดูกันค่ะว่าวันนี้ Miss P นำผลิตภัณฑ์ตัวไหนมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน เอาค่ะวันนี้นะคะมิสซีก็ได้นำผลิตภัณฑ์ตัวนี้มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ หลังจากที่มิสซีได้ทดลองใช้แล้วนะคะ มีความรู้สึกเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันค่ะมันคือเจ้าตัวไหนมันก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ มันก็คือ The Skin Collection นะคะ AHA สิบเปอร์เซ็นต์ และ BHA สองเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่าตัวนี้นะคะช่วยเรื่องอะไรนะคะอ่าตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนั่นเองนะคะ ตัวนี้ดีงามอย่างไร และมีสรรพคุณอย่างไร มีส่วนผสมอะไรบ้าง เดี๋ยวมิสซีจะเล่าให้ฟังเพราะว่ามิสซีได้ไปค้นข้อมูลของเขามาเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ในนี้เลยเดี๋ยวมิสซีจะเล่าให้ฟังนะคะอ่าผลิตภัณฑ์ของเขานะคะเขาบอกไว้ว่าเป็น Skin Collection Serum AHA สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ BHA สองเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกนะคะ เป็นเซรั่มที่มีฤทธิ์กระตุ้นให้ผิวนะคะ มีการผลัดเซลล์นะคะ โดยลอกเซลล์ผิวเก่าออก และสร้างเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมาแทนที่ผลัดเซลล์ผิวที่เสียออกมานะคะ เพื่อให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นนะคะและช่วยลดสิวอุดตันนะคะ ตัวนี้และลดปัญหาสิวด้วยนะคะและเจ้าตัว AHA นะคะเขามีคุณสมบัติอย่างไรนะคะ คุณสมบัติของ AHA นะคะมีส่วนช่วยในการเร่งการหลุดลอกของผิวหนัง เพื่อลดรอยเหี่ยวย่นนะคะ ลดผิวหนังหยาบกร้าน รวมถึงลดรอยจุดด่างดำบนใบหน้านะคะอ่ะและเขาก็ยังช่วยกระตุ้นผลัดเซลล์ผิว ช่วยฟื้นฟูสภาพผิวได้เร็วขึ้นทำให้ริ้วรอยต่างๆดูลดเลือนลง ช่วยปรับสภาพสีผิวให้เรียบเนียนสม่ำเสมอ และคุณสมบัติอีกอย่างนะคะ คือช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว และกำจัดสิ่งอุดตันตามรูขุมขน อีกทั้งยังช่วยลดอาการอักเสบนะคะ กระชับรูขุมขน กระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ที่เรียบเนียนกว่าทำให้รอยสิวดูจางลงดีต่อผิวของผู้ที่เป็นสิวง่ายนะคะอ่ะและ BHA ที่เขาใส่มา สองเปอร์เซ็นต์ นะคะเขามีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะเขาช่วยขจัดเซลล์ผิวเก่าจะมีความคล้ายๆคลึงคลึงกับ AHA นะคะทำให้ผิวดูกระจ่างใส ซึมเข้าสู่รูขุมขนได้โดยไม่ก่อให้เกิดการอุดตันนะคะช่วยปลอบประโลมผิวจากการระคายเคือง ลดการอักเสบและอาการแดงนะคะอ่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็น AHA แล้วก็ BHA เขาก็บอกไว้ว่าใช้ทาผิวหน้านะคะ ได้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นนะคะอ่าตัวนี้นะคะเขาก็ยังบอกไว้อีกว่าปราศจาก fragrance free alcohol free allergen นะคะ แล้วก็ paraben free นะคะอ่าคือเขาปราศจากน้ำหอมแอลกอฮอล์นะคะ ไม่มีวัตถุกันเสีย แล้วก็ไม่มีสารกันบูดนั่นเองนะคะ ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะอ่ะก็คือตัว AHA ของ The Skin Collection นะคะ ตัวนี้เรามาดูแพ็กเกจกันข้างในนะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วนู้นที่ตอนที่มิสซี่ได้ทำคลิปรีวิวเหอะของใหม่นะคะ ก็อาจจะได้เห็นไปบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อ texture ไปด้วยกันด้วยเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะเป็นแบบหลอดแก้วแบบขวดปั๊มนะคะ เป็นแบบปั๊มปั๊มแบบเหมือนขวดเซรั่มทั่วไปนะคะ ตัวนี้นะคะตัวเนื้อ texture เขาเป็นอย่างไรก็คือจะมีเป็นความเป็นออกสีแดงๆ ออกแดงๆชมพูชมพูนะคะ เห็นไหมคะ แต่เจ้าตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าเป็นเนื้อเซรั่มที่มีความข้นและมีความหนึบหนึบเหนียวเหนียวหนืดหนืดนิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวมิสซีจะเอาลงผิวให้ดูนะคะ นางจะมีความหนืดผิว นางจะมีความแบบหนืดเห็นไหมคะ คือแบบมีความแบบเนี่ยนางเกาะผิวนะคะ แล้วค่อยๆไหล แต่ไม่ได้แบบไหลปื๊ดเลยนะคะ คือ สอง ตัวก่อนหน้านี้ที่มิสรีวิวไปก่อนหน้านี้นะคะ คือนางจะแบบลงผิวปุ๊บนางก็ค่อนข้างที่จะไหลเร็วกว่าเจ้าตัวนี้นะ แต่เจ้าตัวนี้คือแบบนางมีความลื่นผิว แล้วก็มีความเหมือนแบบเหมือนคล้ายๆแบบ feeling เยลลี่เยลลี่แบบเจลเจลอะไรประมาณนี้นะ แล้วแบบลื่นๆนะคะ ก็จะแบบ ประมาณนี้เลย เวลาเราทาผิวอะไรเนี้ยนางก็จะแบบลื่นๆเหมือนเคลือบผิวอยู่นะ แล้วนางก็จะค่อยๆซึมลงผิวไปนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะเนื้อ texture หลังจากที่เราทาแล้วเนี่ยคะเราก็เกลี่ยให้ทั่วผิวเนี่ยนางก็จะซึมลงผิวไป แต่นางจะมีความหนึบหนึบผิวอยู่ ไม่ได้แบบว่าสบายผิวไปเลยซะทีเดียวนะคะ ก็ยังมีความแบบหนึบหนึบผิวอยู่นะ ด้วยเนื้อ texture ของนางแล้วแบบเหมือนเป็นเจลเจลนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าก็น่าจะแบบทิ้งความหนึบหนึบเอาไว้นะคะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอ่ะเรามาดูส่วนผสมที่เขาใส่มานะคะ ลืมพูดถึงเลยก็คือมี AHA นะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มี BHA นะคะ แล้วเขาก็ยังมีส่วนผสมตัวอื่นๆด้วยนะคะ ส่วนผสมตัวอื่นของเขานะคะ ก็จะคล้ายๆกับสีเขียวกับสีฟ้าที่ Miss P ได้รีวิวไปก่อนหน้านี้ นั่นก็คือตัวที่มันมีฤทธิ์คล้ายกับตัวที่คล้ายกับโบท็อกแล้วก็เป็นตัว copper peptide นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ และเจ้าตัวนี้นะคะเขาก็จะมีส่วนผสมก็คือ panthenol นะคะ ก็จะเป็นวิตามิน บี ห้า นะคะ ที่ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็มี allantoin ที่ช่วยลดการระคายเคือง ลดการแพ้นั่นเองเนาะแล้วก็ยังมี Aloe Barbadensis Leaf Extract หรือสารสกัดจากว่านหางจระเข้นะคะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หลังจากที่มิสซีดูแล้วส่วนผสมจะเหมือนเหมือนกันนะคะ แต่โดยหลักแล้วที่เขาจะชูโรงออกมาของแต่ละตัวก็คือเจ้าตัวนี้ก็จะเป็น AHA แล้วก็ BHA นั่นเองนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะคะ และเจ้าตัวนี้นะคะ หลังจากที่มิสซีใช้แล้วเป็นอย่างไร บ้างนะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าหลังจากที่มิสซีใช้แล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่านางมีการผลัดเซลล์ผิวแบบอ่อนๆ ไม่ได้เหมือนกับว่าเห็นแบบชัดเจนเลยว่าผิวเราลอกหรือผิวอะไรเงี้ยจะไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นนะคะ ก็คือจะค่อยๆแบบเหมือนแบบอ่อนโยนมากๆนะคะ แล้วมีความรู้สึกได้เพราะว่าทำไมถึงรู้สึกได้ว่านางผลัดเซลล์ผิว เพราะว่ารอยสิวที่มันแบบเป็นรอยคล้ำๆของเราเนี่ยมันดูจางลงนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่านางต้องช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ดูจางลงแน่นอน ซึ่งปกติเนี่ยมิสซีจะเป็นคนที่มีรอยสิวตรงรอบมุมปากนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เรามีหนวดเครานะคะ แล้วเวลาเราโกนเนี่ยหรือเราเกิดบาดแผลหรืออะไรเงี้ย พอแผลมันแห้งมันหายอะไรเงี้ย มันก็ยังจะมีแบบรอยดำรอยแบบเหมือนรอยแบบรอยผิวที่มันเป็นหมองคล้ำจากที่มันเกิดจากแผลนะคะ หลังที่มันเกิดจากแผลหายนะคะ มันก็จะแบบรอยมันจะไม่สม่ำเสมอกับสีผิวของเรานะคะ แต่เจ้าตัวนี้ก็คือเหมือนนางช่วยปรับให้สีผิวตรงนั้นน่ะมันค่อนข้างที่จะกลมกลืนไปกับผิวโดยรวมของเรานะคะ คือมันก็จะทำให้ผิวเราดูเรียบเนียนสม่ำเสมอมากขึ้นนะ ถามว่าโอเคไหมสำหรับมิสซี มิสซีก็ต้องบอกเลยก่อนเลยค่ะว่าถือว่าดีงามมากๆนะ กับราคาที่ได้มาไม่รุนแรงมากด้วยนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทหรือเปล่า ถ้ามิสซีจำไม่ผิดนะ ก็คือราคาอยู่ที่หลักร้อยกว่าบาท นี่คือนางลดมานะคะ ราคาปกติจะอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทหรือเปล่าเนี่ย ขวดหนึ่งคูณ สามสิบ มิลลิลิตร นะคะ ตัวนี้ก็คือแบบเฮ้ยใช้ดีเลยนะ มีความรู้สึกว่านางเป็นเซรั่มที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวแบบอ่อนๆ ไม่ได้ถึงกับแบบรุนแรงเหมือนดิฟเฟอรีนอะไรพวกนั้นนะคะ ซึ่งตัวพวกนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบรุนแรง มิสซียังไม่ค่อยกล้าใช้เลยนะ เพราะมีความรู้สึกว่าคือมันอาจจะทำให้ผิวเราเนี่ยเห่อเรื่องสิวก็ได้ เพราะว่าเห็นหลายๆคนเขารีวิวไว้แล้วเราก็เลยแบบอืมกลัวไม่กล้าใช้ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเออผิวเราไม่ได้อยู่แค่ขนาดนั้นก็เลยไม่ใช้ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยแบบแต่ลองใช้เจ้าตัวนี้แล้วก็มีความรู้สึกว่านางช่วยผลัดเซลล์ผิวแบบอ่อนๆอยู่นะทำให้ผิวเราดูเรียบเนียนและดูแบบสีมันสม่ำเสมอกันมากขึ้นนะคะเออแล้วทำให้ดูผิวหน้ามันดูดู bright มากขึ้นนะ แต่เจ้าตัวนี้ก็ต้องมีข้อควรระวังนิดนึงคือเขาให้ใช้เฉพาะกลางคืน เพราะว่าเจ้าตัว AHA และ BHA เนี่ยค่อนข้างที่จะไวต่อแสงนะคะอ่ะคือถ้าเราทากลางวันเนี่ยคุณ แล้วเราออกไปข้างนอกเนี่ยค่ะคุณหน้าพังได้เช่นกันนะคะอ่ะเขาถึงได้บอกให้ใช้เฉพาะกลางคืนเท่านั้นนะคะ คือตอนแรกเนี่ยมิสซี่ก็ไม่ค่อยกล้าใช้เพราะมีความรู้สึกว่าเวลาเราอาบน้ำแต่งหน้าบำรุงเอ้ยเวลาเราอาบน้ำบำรุงสกินแคร์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วมีความรู้สึกเรายังไม่ได้นอนนะคุณ เราก็ยังอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะใช้ดีไหมนะ ก็ยังชั่งใจอยู่เพราะว่าแสงจากพวกคอมพิวเตอร์หรือแสงไฟในห้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้ผิวเราหมองคล้ำได้เช่นกันอะไรอย่างงี้นะคะ ก็มีความรู้สึกก็กล้าๆกลัวๆอยู่แต่ก็สุดท้ายก็อ่ะซื้อมาแล้วก็ต้องใช้เนาะแต่พอใช้แล้วอ่ะเราก็เปลี่ยนวิธีการนี้มากขึ้นแล้วเราก็ปรับเปลี่ยนการนอนเราเร็วขึ้นก็คือแบบทาปุ๊บก็คือรีบๆทำแล้วก็รีบนอนนั่นเองนะคะ ก็คือจะไม่แบบดื้อด้านอยู่หน้าคอมอยู่อะไรอย่างเงี้ยต่อไป นะคะก็เลยแบบมีความรู้สึกว่ามันก็ไปช่วยปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราอีกเช่นกันเนาะมีความรู้สึกว่าคือทาเสร็จปุ๊บแล้วก็รีบๆทำภารกิจให้เรียบร้อยแล้วก็รีบเข้านอนซะอะไรประมาณนี้นะพอมีความรู้สึกว่าแสงมันก็ยังจะอืมอาจจะทำร้ายผิวเราได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คิดไปเองหรือเปล่านะคะก็ประมาณนั้นแต่ถามว่าโดยรวมแล้วโอเคไหมโอเคมากสำหรับมิสซีเพราะนางก็ยังช่วยผลัดเซลล์ผิวให้เราแบบ ดูผิวกระจ่างใสขึ้นนิดนึงนะคะรอยสิวดูอ่อนจางลงนั่นเองนะคะดีงามมากๆเลยสำหรับมิสซีแล้วเอาไปเลยค่ะสิบคะแนนเพราะว่านางก็คือแบบปราศจากสารที่เป็นอันตรายต่อผิวนะคะแล้วไม่ทำให้ผิวเกิดการระคายเคืองด้วยนะคะไม่ได้อวยแบรนด์นะคะคือมีความชอบราคาก็ไม่แรงนะคะดีงามมากๆเหมาะกับยุคนี้มากๆนะคะยุคโควิดนะคะก็คือแบบเราต้อง save นะคะอ่ะสวยด้วยแล้วก็ต้อง save ด้วยนั่นเองนะคะอ่ะประหยัดอีกต่างหากเอาละค่ะถ้าใครสนใจนะคะก็ลองไปหาดูได้นะคะเดี๋ยวมีพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะคะลองไปหาดูกันค่ะมิซีไม่ได้มาอวยให้กับทางแบรนด์นะคะแต่เราเป็นผู้บริโภคใช้จริงทดลองจริงนะอ่ะไม่ใช้ stand-in ไม่ต้องใช้ตัวแสดงแทนเวอร์ไปไม่ได้ไม่ได้แสดงหนังบูนะคะอ่ะก็นะคะก็ถือว่าดีงามมากๆเลยสำหรับมิซีแล้วเนี่ยเอ๊ะเมื่อกี้ให้คะแนนไปหรือยังนะคะอ่ะสำหรับมิสซีแล้วให้คะแนนไปเลยค่ะสิบคะแนนเต็มนะคะจำไม่ได้เนาะรู้สึกว่าอายุเยอะขึ้นแล้วก็เริ่มเลอะเลอะเลือนเลือนสงสัยต้องไปหาอะไรมาบำรุงสมองบ้างแล้วนะคะหลังจากที่บำรุงหนังหน้าแล้วนะคะอ่ะเอาละค่ะเป็นไงกันบ้างคะกับผลิตภัณฑ์ที่มิสซีนำมารีวิวในวันนี้ถ้าคุณสนใจก็ไปหาดูได้นะคะวันนี้มิสซีก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะและก่อนจากกันไปเช่นเคยค่ะฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Miss P ด้วยแต่ถ้าจะน่ารักมากๆเลยนะคะก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Miss P ด้วยหรือใครมีคำถามหรืออยากจะมามอยกับ Miss P ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยนะคะ Miss P จะมาตอบคำถามให้กับทุกคนได้เลยค่ะวันนี้นะคะ Miss P ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะขอให้มีความสุขในช่วงสงกรานต์และก็ปลอดภัยจากโควิดกันทุกๆคนเลยนะคะวันนี้มิสซีขอตัวไปก่อนนะคะบาย
Miss P Beauty Talk.